ไม่แน่ใจว่าดิจิทัลวอลเล็ตจะเดินหน้าได้ไหมฮะ
นี่ครับแต่ว่าเราไปดูสัญญาณฮะเหมือนกับว่าทางรัฐบาลก็ไม่สนแล้วล่ะตอนนี้เดินหน้าลุยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะกลัวคำเตือนกฤษฎีกา
ครับ ครับ
กลัวรายงานร่างรายงานของปปช.
ปช.
แต่พออยู่มาวันหนึ่งเหมือน กินดีหมีมาหรือยังไงไม่ทราบลุยเลย
ผมว่าตั้งแต่สักประมาณปลายสัปดาห์ตั้งแต่รองนายกภูมิธรรมออกมาพูดคุณจุลพันธ์มาพูดเหมือนทุกคนไปใส่ความมั่นใจมาจากไหนไม่ทราบฮะ
ใช่ปลายสัปดาห์ที่แล้ว ครับ ใช่ฮะคือจริงๆท่านรองนายกภูมิธรรมเนี่ยหรือท่านรองกองเนี่ยนะฮะแกก็ให้สัมภาษณ์
ครับ
พี่ๆรายการนี้นะฮะรายการนี้ใช้อินไซต์เนี่ยนะครับตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วก็มาออกรายการเมื่อวันจันทร์
ฮะ พี่โอพีวีนะฮะ ครับ
นะครับซึ่งท่านเนี่ยพูดชัดเจนเลยว่าเดินหน้าต่อเนี่ยนะฮะที่เราสรุปออกมา
นี่นะฮะ เดินหน้าต่อยึดหลักการเดินคิดแล้วนะฮะหาเสียงไปแล้วด้วยแล้วก็ที่บอกวิกฤตเศรษฐกิจวาทกรรมหรือเปล่าบอกนี่ไปดูสิอย่าเอาแค่ทฤษฎีมาพูดไปดูประชาชนจริงๆเขาวิกฤตกันขนาดไหนแล้วมีเรื่องหุ้นกู้ผิดนัดชำระเข้ามาอีกอย่าให้เหมือนปี
ครับ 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 ครับ
40 ตอนนั้นไม่มีใครรู้ฮะแต่อันนี้เขาทำก่อนป้องกันไว้ก่อนเพราะถ้าไม่ทำเกิดวิกฤตใครรับผิดชอบล่ะครับพี่ก๊อฟ
ครับ เมื่อกี้คุณอ๋องพูดถึงสื่อต่างประเทศที่ตั้งข้อสังเกตว่ามีแต่นายกไทยที่พูดเรื่องว่า
ฮะ ครับ วิกฤตเศรษฐกิจมาแล้วนะ
เรื่องปัญหาภายในกำลังจะเกิดวิกฤตนี่ท่านรองกองท่านภูมิธรรมไปไกลเลยคือบอกว่าจะเกิดต้มยำกุ้งรอบสอง
ถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้มยำกุ้งรอบสองจะกลับมาเพราะฉะนั้นเลยต้องทำ
มาแน่ ครับ
ถ้าทำแล้วมันไม่ได้ผลเดี๋ยวรัฐบาลรับผิดชอบแต่ถ้าไม่ทำแล้วมันวิกฤตใครจะรับผิดชอบคนค้านจะรับผิดชอบไหมครับ
ครับ นี่นะฮะอันนี้ก็คือจริงๆท่านภูมิธรรมเนี่ยก็บอกว่าจริงๆรัฐบาลก็พร้อมรับผิดชอบทางการเมืองอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าทำแล้วมันตัวทวีคูณไม่เป็นไปตามเป้าทำแล้วไม่ดีมีปัญหาทุจริตก็พร้อมรับผิดชอบซึ่งก็เคยรับผิดชอบมาแล้วอย่างจำนำข้าวก็เห็นชัดครั้งนี้ก็เหมือนกันแต่ถามว่าแล้วคนที่ค้านรับผิดชอบอะไร
ครับ ฮะ ครับ เนี่ยฮะเขาก็ตั้งคำถามนะครับแล้วก็บอกประชาชนหลายคนก็เห็นด้วยนะครับก็มีมาคือวันนี้บอกจะหยุดก็ได้แต่ถ้าให้มาดีชอบนะฮะ
ครับ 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 นี่นะฮะที่เราทำเป็นไทม์ไลน์ให้ดูนะครับ
อันนี้ มาคือท่านรองนายกภูมิธรรมคุยกับพี่โอพี่วีนะครับเมื่อช่วงปลายสัปดาห์
ครับ ครับ
แล้วก็5 กุมภาพันธ์ก็ให้สัมภาษณ์ก็ยังพูดเหมือนเดิมอีกว่านี่แหละฮะเป็นสิ่งที่อยากจะต้องทำสัญญาประชาชนไว้แล้วหาเสียงแถลงไปหมดแล้วยังไงก็ต้องทำ
ครับ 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 แล้วก็เรื่องกรรมการดิจิตอลวอลเล็ตชุดใหญ่ก็จริงๆที่บอกเร็วๆนี้คือน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าแล้ว
ครับ ฮะ
นะฮะที่จะคุยกันแล้วนะครับ
ครับ ทีนี้ไปต่อท่านผู้ชมครับในสิ่งที่กำลังจะทำจะคุยคำถามว่ามันจำเป็นมากน้อยขนาดไหนเนี่ยนะฮะ
ครับเนี่ยนะครับก็เป็น5เหตุผลนะครับที่จำเป็นที่จะต้องแจกเงินนะฮะ
ครับ ก็บอกว่าเศรษฐกิจไทยมันโตลดลงแล้วก็เขาแหมมันเป็น53ถึงปี62 อุตส่าห์มาหยุดก่อนเลือกตั้งสมัยบิ๊กตู่เลือกตั้งนะฮะฟื้นตัวแล้วล่ะแต่มันค่อนข้างช้าแล้วการลงทุนก็ยังต่ำอยู่เนี่ยนะครับ GDP การลงทุน
ครับ ครับ
GDP ค่อนข้างต่ำมากบ้านเราต่ำมานานแล้วล่ะเงินเฟ้อมีโอกาสลดลงด้วยแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาหนี้ครัวเรือนมันเยอะประชาชนลำบากมานาน
ครับ ครับ
ต้องได้เงินสักทีแล้วก็มีเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยนะฮะในตลาดเงินตลาดทุนก็ไปดูตอนนี้แหมจะขอกู้ก็ยากหลายคนก็รับรู้อยู่ก็เลยบอกว่า
ครับ ครับ
มันควรต้องแจกเงินแล้วครับพี่ก๊อฟ
ครับจริงๆเรื่องนี้มันก็เหมือนเป็นความขัดแย้งระหว่าง กลุ่มคนในบ้านเราเหมือนกันนะที่มองต่างนะเพราะว่าฝ่ายหนึ่งอย่างเราดูโพลผู้นำคือผู้นำทางความคิดผู้นำทางสังคมโดยมหาลัยรังสิต
ครับ ฮะ ครับ
ปรากฏว่าค้านโครงการนี้
เขาไม่โอเค
แต่ถ้าเป็นโพลรากหญ้า
ครับ
นิด้าโพลหนุนนะฮะอยากได้ อันเนี้ย
ก็ทางฝั่งรัฐบาลก็บอกแหมไปถามคนทำโพลกลุ่มคนที่รวยอยู่แล้วเป็นนักธุรกิจเป็นนักวิชาการเขาไม่ได้อยากได้ตังค์แต่คนอยากได้ตังค์นี่รักย่านี่ฮะ
ครับ ครับ วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของ Post Today คือสื่อในเครือเนชั่นเนี่ยก็มีบรรดานักการเมืองเนี่ยมากันเยอะก็เราก็ไป
ครับ
ยื่นไมค์ถามนะฮะก็ปรากฏว่านักการเมืองที่
ครับ
มีฐานอยู่ในต่างจังหวัดนะฮะอย่างพรรคเพื่อไทยรวมพลังเนี่ยคุณกังฟูนะครับก็มาบอกว่าในพื้นที่
ครับ ครับ
ก็ยอมรับเลยในพื้นที่อุบลในพื้นที่โคราชต่างๆที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยอยากได้ชาวบ้านรออยู่
อยากได้ ครับ เพื่อ ไทยรวมพลังก็มาจากทางอีสานใช่ไหมจังหวัดใหญ่ๆนะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ก็มันยังมีอีกหลายเรื่องท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันวิกฤตจากโลกเข้ามาด้วย
ครับ
เรื่องการเงินกลุ่มประเทศอาจจะตึงตัวสงครามอาจจะขยายตัวอิสราเอลฮามาสตอนนี้มันไปทางตะวันออกกลางนี่ก็มีหลายประเทศที่ตอนนี้มีความขัดแย้งเนี่ยนะครับ
ครับ
ห่วงโซ่อุปทานจะมาอีกไหมไม่แน่โดนัลด์ทรัมป์มานี่นักเศรษฐศาสตร์บอกจะมาแน่นะฮะแล้วก็เลือกตั้งสำคัญอย่างสหรัฐเนี่ยมีผลแน่นอนแล้วก็
ครับ ใช่ครับ ครับอินเดียด้วยอินเดีย
การแบ่งขั้วอาอินเดียก็จะมานะฮะ
ก็เลือกนะครับ
จะปรับแบบไหนทีนี้ไปต่อท่านผู้ชมครับจากประเด็นนี้ก็มีคนที่แหมถ้ามันวิกฤตจริงก็แจกสิอย่ากล้ากลัวกลัวฮะ
รีบทำหน่อยนะฮะเพราะว่าทำช้ามันเหมือนกับไม่ค่อยวิกฤตอ่ะยังรอได้อ่ะนะนี่นะฮะก็คือคุณจุรินทร์
ครับ คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติมันวิกฤตจริงจะมัวเงื้อง่าทำไมล่ะถ้ามันวิกฤตจริงก็ต้องแก้สิไม่งั้นมันจะยิ่งไปกันใหญ่
ครับ ครับ ครับ
ถ้ารัฐบาลไม่ทำตามความเห็นปปชเนี่ยเสนอไปทำไมไม่ทำแล้วถ้าอย่างนั้นบอกประชาชนรออยู่อ่ะอย่าปากกล้าขาสั่นสิโอ้โหนะแรงนะฮะ
ครับ แรงครับ
แล้ววันนี้ก็มีปปชฮะแต่ปปชเหมือนจะดูซอฟจะดูไฟถ้าเมื่อก่อนบอกไฟแดงตอนนี้ไฟจะดูเหลืองๆจะเขียวแล้วไหมพี่ก๊อฟ
ครับ ครับ อันนี้เนี่ยรู้สึกจะพูดตั้งแต่เมื่อวานนะอันนี้นะใช่ฮะก็คือเมื่อวานเนี่ยก็คือพูดทำนองว่าร่างที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่ร่างสุดท้ายที่หลุดออกมาเป็นข่าวเมื่อก่อนหน้านี้สัก
ก่อนหน้าใช่ฮะที่ซอฟลง ครับ
2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ยังยืนยันว่าทำตามมาตรา
ฮะ
32 แล้วมีกรอบว่าจะไปชี้นำตัดสินถูกผิดล่วงหน้าไม่ได้แต่ว่าเขาก็มีการเตือนในแง่ของว่าเหมาะสมไหมที่จะทำนโยบายแล้วก็เรื่องของ
ครับ ฮะ
มาตรการป้องกันทุจริตนะฮะอันนี้ที่พูดเมื่อวาน
ครับ ซึ่งก็มี 8 ข้อนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ที่มีการแถลงกันประมาณสักบ่ายสองเนี่ยนะก็บอกว่าเอ๊ะควรไปศึกษาวิเคราะห์จะดำเนินโครงการมันจะมีจุดไหนกระตุ้นเศรษฐกิจและจะคุ้มหรือเปล่าและถ้าจะทำอะไรเนี่ยคณะรัฐมนตรีกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเน้นหลายเรื่องเลยเรื่องการป้องกันการทุจริต
ครับ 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 ครับ
เทคโนโลยีบล็อกเชนจะมาใช้เนี่ยมันเหมาะไหมข้อมูลเศรษฐกิจวิกฤตหรือยังอันนี้จะเน้นนิดนึง
ครับ ฮะ
และถ้ามีความจำเป็นจะต้องช่วยเหลือประชาชนแบบนี้คือบอกว่าคุ้มค่าหรือเปล่าวิกฤตหรือยังแล้วจะควบคุมการทุจริตยังไงหลักใหญ่ใจความ
ครับ ครับแล้วก็ดูตามรายงานของปปชนะก็ชัดเจนว่าเขาก็ชี้นำไปในทางที่ว่าวิกฤตมันยังไม่เกิด
ครับ
เพราะว่าคนที่ไปให้ข้อมูลทั้งหลายเนี่ยก็คือกลุ่มที่อยู่ในกนง.นั่นแหละ
ฮะ
นะฮะที่ยังไม่ลดดอกเบี้ยนะฮะ
เพราะถ้าดอกเบี้ยไม่ลดปุ๊บถ้าเกิดข้อมูลชุดเดียวกันก็แปลว่ายังไม่ได้มีปัญหาหนักขนาดนั้น
ครับ ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหอ่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่อีกอันหนึ่งที่มาเนี่ยท่านผู้ชมฮะเอ๊ะมันจะพาเป็น ได้หรือไม่ได้เนี่ยอย่างที่บอกว่าหลายท่านจะสังเกตว่าความมั่นใจจะเริ่มมาเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นฮะ
ใช่ครับ มันมีคนไปจับสังเกตว่าจริงๆแล้วปปช.ชุดที่ทำรายงานเตือน รัฐบาลในแนวที่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยเนี่ยจริงๆคณะนี้นี่จะหมดวาระหรือพ้นตำแหน่งเนี่ยเกินครึ่ง
ครับ อ๋อ
ก็คือมี5คนที่ต้องสรรหาใหม่ที่เขาเรียกว่าเลือดใหม่กำลังจะเข้ามาหรือเป็นยุคถ่ายเลือด
ครับ ครับ
นะครับปปช.มี9คนนะครับครบวาระไปเยอะแล้วก็คือพ้นจากตำแหน่งแต่นี้ว่าคนใหม่ยังไม่มาก็ยังรักษาการอยู่นะฮะก็คือยังรักษาการอยู่อย่างเช่นคุณสุภานี่ก็ด้วยนะ
ครับ ก็เป็นคนที่เป็นคณะอนุที่ทำตัวฉบับปปชเลยนะ
ใช่ที่ทำรายงานเนี้ย นะครับก็ต้องพ้นตำแหน่งด้วยทีนี้ถ้า5คนนั้นออกไป5คนใหม่เข้ามานะฮะก็อาจจะไม่ได้คิดแบบ5คนเดิมก็ได้
ครับ อ๋ออาจจะมีการเปลี่ยนแนวคิด
ทีนี้ก็มีการมองว่า มีการขับเคลื่อนของปอเล็กปอใหญ่บ้านป่ารอยต่อคึกคักนะฮะอาจจะมีใจบันดาลแรงอะไรหรือเปล่ามันเหมือนกับมีการสัญญาณอะไร
ฮะ อ๋อ ครับ
นะครับทีนี้พอปปช.ถ่ายเลือดเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าถ้าเผื่อดีลการเมืองมันยังมีต่ออย่างเช่นที่ตอนอยู่ๆไปโหวตสนับสนุนคุณเศรษฐาสวกลุ่มบิ๊กตู่เนี่ย
ครับ แน่นๆเลยแน่นๆเลย
มาแน่นๆเลยเนี่ยแล้วถ้าเผื่อปปช.ถ่ายเลือดก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้
ครับ
จุดนี้หรือเปล่าที่ทำให้ พรรคเพื่อไทยมั่นใจเดินหน้าต่อ